สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อครับผม สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับผม เก็บบรรยากาศยามเช้า ออกมาผูกงัวครับผม อากาศก็ หนาวอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลมค่อยๆลมบ่แห้ง ลมบ่แห้งก็พอถ่ายคลิปได้ ว่าสิ พยายามมัน ยามรอบครับผมรอบดักแมงตับเต่า เคยเห็นบ่พี่น้อง แมงตับเต่าเมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าหั่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็ได้ทั้ง แมงตับเต่าแมงดาได้แมงดา3ตัวเมื่อวาน แล้วมื้อนี้ไปลุ้นนำกันว่าสิหมานคือเมื่อวานบ่ ว่าแมงตับเต่าเอามาคั่ว ตำป่นครับผม คั่วแล้วก็ตำใส่กับแมงดาเข้ากันเข้ากันพี่น้องกับสะเดานี่ สะเดาตัวนี้ออกดอกแล้ว ตัวนี้ยังครับผม ไอ้ตัวนี้ยังบ่ทันออกตัวนี้ผมไล่อยู่ครับ นั่งไล่อยู่เถียงนาแหละครับผมหันหน้าไปทางต้นสะเดาสองต้นนี้ อัน <laughs> มองถม มองดินแดงๆนั่นพี่น้องอยู่ตรงกลางจอล่ะ อันนั้นลึกคัก คุณอีปู ไปครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกันแมงจีซอน กับเบิ่งผักครับผม ตอนแรกว่าสิถ่าย คลิปผักบ่พูนส่วนผักกุมพี่น้อง พูน อยู่ใกล้งัวพุ่นล่ะครับผมแก่หมดแล้วล่ะ เคยถ่ายลงคลิปสั้นอยู่ ต้นผักกุม แก่หมดแล้ว เลื่อยไปพุ่นอีกอะ คุ้มพุ่น ต้นบักกอก เคยถ่ายคลิปสั้นลงกันครับผม มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่ง ยามรอบดักแมงตับเต่ากับไอ้ ผักอีกอย่างหนึ่งครับผม ลูกคล้ายๆกับ กระเจี๊ยบ ไปครับผมเบิ่งนำกันอยู่พุ่นล่ะ อยู่อั่น สระ อยู่ข้างสระผมเห็นหมู่บ้านนี่เก็บไป หาหน่วยครับผม แต่ว่ามันก็เริ่มแก่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังมีหน่วยอ่อนอยู่ ไปครับผมผมพาไปเบิ่ง ชัดบ่ชัดบ่ นี่ครับสะเดา กำลังออกดอก ดอกเริ่มยับ เนียนมาก อันนี้ไม้สาวครับผม ไม้สาวต้อย ไปเบิ่งผักกันนั่นกันอันนี้ก็มีกันครับผมผักอันนี้ แต่ว่าแก่แล้ว ยอด ที่จริงมันต้องงามกว่านี้ครับผมอันนี้งัวกิน งัวกินน้ำ เพื่อนผักอีหยังดอกพี่น้องผักกระทกผักอีหยังบู้ล่ะ ที่มันเอื่นกัน อยู่สากับมีกันครับผมเดี๋ยวคนไทยเบิ่ง มาแล้วเริ่มร่มมาแล้ว เริ่มร่มแล้ว เบิ่งผักพี่น้อง ให้เบิ่งผักก่อนค่อย มายามเบิ่งกัน ยามเบิ่งรอบ นี่น้อยนี่พี่น้องนี่ แต่ก่อนแมงจับเต่าก็หลายหลายอยู่นี่ ทุกมื้อนี้มันบ่ค่อยมีหรอกครับผมเพราะว่า เขามาลากนะ เขารถไถนาเดินตาม แล้วก็แยงปลูก ลาก ลากอยู่2 ปี 3 ปีหายหมด ตอนนี้ก็เลยหากินยากจังหน่อย ปลากับบ่มีปลาพี่น้องปีนี้มันแรงครับโพดตรงนี้ ผมก็เอามาปล่อยอยู่ เอาอัน ปลาดุก เอาลูกปลาดุกกับปลาหมอไปขอน้ำเขาเจ้า เขาเจ้าดักรอบได้ช่วงหน้าเกี่ยวเขานี่แหละ ก็เลยขอน้ำเขาเจ้ามาปล่อย ได้อยู่ได้หลายเติบอยู่ แต่ก่อนผมก็ดักรอบใหญ่อยู่นี่แหละ เนี่ยรอบใหญ่คือดักไว้นี่ ดักไว้หม่องไม้ หายครับผม ดักไว้ได้2 คืน ผมก็เบิ่งหายไป เขาเจ้าลักเอาไป นี่ครับผม นี่ อันนี้ต้นกาลพฤกษ์ครับผม ต้นมะกาลพฤกษ์แต่ว่ามันตายแล้วล่ะแต่ก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านข้างๆเพิ่นมาเก็บอยู่ มาเก็บเอาหน่วยหล่นมันหน่วยแก่มันหล่น เจ้าเก็บไปขาย ต้นกาลพฤกษ์ผู้ใดเกี่ยวหมากเป็นหยังกับสิ่งนี้ครับผม ต้นผักที่ผมใส่เบิ่งก็นี่ เห็นบ่พี่น้องหน่วย ไปซูมให้เบิ่งเด้อเห็นบ่ มันก็เป็นหน่วยแก่หน่วยอ่อนก็มีครับผมพูดสูงสูงหมดหน่วยอ่อนพุ่น มีอยู่2 หน่วย 3 หน่วยว่าผมปีนไปแล้วไม้มันหัก หน่วยงาไม้มันหัก เขาเอิ้นผักสลิดเลยพี่น้องผักสลิดคล้ายๆกับไอ้ อิหยัง กระเจี๊ยบแต่ว่ามันของบ่มีร่อนบ่เป็นร่อนบ่เป็นหยังนี่ เนี่ยครับอยู่กลางจอหรือเขียวนี่ อีกนิดนึงก็อยู่ข้างๆกันคือเขียว เห็นบ่ นี่คล้ายกระเจี๊ยบครับผม มีลายอยู่ข้างล่างผมก็เก็บไปแน่อยู่ อู้หน่วยอ่อนอยู่ข้างบนพี่น้อง เห็นบ่น้อยเนาะกล้องกับแม่นกเออนั่นนะ นี่ครับผม นี่คล้ายกระเจี๊ยบ นี่ครับนี่พวกไง อยู่กลางจอพอดีเลย เป็นผักสลิดครับผม ถ้าบ้านแถวบ้านนี่ ถ้าผักอันนี้อีกอันหนึ่งครับผม นี่ ยอดมันเอาไปลวกแจ่วครับผมนี่ ผมก็เห็นพระอาจารย์เพิ่นถ่ายคลิปลงอยู่หมู่บ้านก่อนนี่ ผักกระตั้ว ผักหยังคือ ผมก็บ่ฮู้จักคือกัน เสียดายต้นกาลพฤกษ์ครับผม มันตายก่อน แต่ครับผม พยายามรอดเหมือนกันบัดนี้ สิหมานบ่หมานก็ถ้าลุ้นนำกัน ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ตาก็หกหกนี่ มีแต่ต้นหญ้าคอมมิวนิสต์ ต้นหญ้าคา แต่ก่อนก็สิมีแต่หญ้าคาล่ะ พอได้เกี่ยวไปไถหญ้า เฮ็ดเถียงนานั่งเล่น คือกระท่อม ไปครับผม พยายามรอบ พยายามรอบก่อน บาดนี้สิหมานบ่หมาน ก่อน อุปกรณ์หากิน <laughs> ถังกับผ้าแยงเขียวครับผม ถังกับผ้าเขียวมาไว้ใส่ ปูนอยู่ไฮ่นา อยู่ไฮ่นานี่ครับผม น้ำก็สิแห้งหมดแล้ว เอาละพี่น้อง ว่านนี่หมานอยู่ มื้อนี้สิหมานบ่หมานมื้อนี้ ดักแมงตับเต่า แมงดากับเขาเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา ง่ายเด้อกล้องเลย ตกน้ำเกินเด้ นี่ แมงตับเต่าพี่น้อง มาอยู่นี่ โอ้ แมงดา แมงดาเข้าแล้ว แมงตับเต่าได้บ่หลายพี่น้อง ได้แมงดาสามตัว แมงดาเข้าสามตัว มันใส่สิหมดมั้งนะนี่ พอผมใส่ ยิ่งก็ใส่มาสองรอบสามรอบแล้วล่ะ อันนี้เป็นรอบที่สาม เดี๋ยวสิย้ายหม่องใหม่ เทไปก่อน เดี๋ยวเทไปก่อนเด้อครับผม เห็นบ่พี่น้อง แมงดาครับผมแมงดาสามตัว แมงตับเต่าก็สี่ห้าตัว สี่ตัวห้าตัวโอ้ลม แห้งมากใส่ปูครับผมนี่ เอาเหยื่อปูมาห่อผ้าเขียวใส่ มาล่อเขา ได้ อยู่ว่านก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าหาขวดใส่ตู้เย็นไว้ส่วนแมงดาผมก็ปิ้ง ย่างเอาไว้ครับผม ครับใส่เกี๊ยวเขาหอมหอม ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากท่านนี้ครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ